สีรับประกันคุณภาพงานสีหนึ่งปีนะครับ สังเกตความเงาเห็นไหม มันสะท้อนมาฝั่งนี้ ช่างโจ้ครับจากแต่งฟอร์จูเนอร์เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนตัว มือเปิดนอกเนาะอันนี้เขาเรียกว่ามือเปิดนอกเดี๋ยวเพราะว่า อันนี้เวลาหลังจากที่เราเปลี่ยนมือเปิดไปแล้วเนาะก็ จะได้เป็นดำเงาแบบนี้เนาะก็สังเกตว่า ถ้าเป็นงานสีแท้ศูนย์เนี่ยมัน ความเงามันมากกว่า คุณภาพงานสีมันมันดีกว่า ดังนั้นแต่ละที่ ก็คุณภาพงานสีไม่เหมือนกันเนาะที่เราเห็นเป็นสี แดงสีส้ม แบบนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมความเงาความสะท้อนของมัน เลยมีมากกว่านะครับ คุณภาพสีตัวนี้ ของแท้ศูนย์เนี่ย งานสีรับประกันคุณภาพงานสีหนึ่งปีนะครับ สังเกตความเงาเห็นไหม มันสะท้อนมาฝั่งนี้ ก็จะได้โทนสีรถเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับรถสีขาวเนาะพอใส่มือเปิด แบบดำเงาเข้าไป ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ